สวัสดีค่ะ ยายจ๋าพาทำเมนู ผัดหมูสับ ใส่แตงแล้วก็ใส่ใบโหระพาค่ะ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวค่ะ ผัดให้กระเทียมหอมนะคะ ก็ใส่หมูสับค่ะ หมูสับสุกแล้วค่ะ ปรุงรสค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยค่ะ
พี่จ๋าเดี๋ยวเขามาเชิญเดี๋ยวเรา
ค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่แตงค่ะ แตงกวาค่ะ ยายจ๋าจะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ผัดให้แตงกวาสุกค่ะ แตงกวาสุกแล้วค่ะ สุกแล้วก็ใส่โหระพาค่ะ ใส่โหระพาแล้วก็มีพริกเพิ่มสีสันค่ะ ก็ผัดเข้ากันค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้วค่ะ หมูสับ ผัดหมูสับ ใส่แตงกวาแล้วก็ใส่โหระพาค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ทานข้าวด้วยกันค่ะ